สวัสดีค่ะน้องแพทค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแพท
ฮ้องไห้ในงานศพแม่ค่ะ
ฝันเห็นอาว
อาค่ะ
อ่า
ค่ะ ฮ้องไห้ในงานศพแม่ค่ะ
ให้ในงานศพแม่
แม่นค่ะ
คือจังแม่ตายเป็นงานจังสีอาวก็มา
แม่นค่ะ อามาร่วมงาน
อ่าเนาะ
ค่ะ อาแท้แท้ค่ะ
ค่ะ ค่ะจังไดจะฝันว่าจังไดแน่น้องแพทเราเราเรื่องให้ฟังแหน่
ในงานศพหนูเห็นโลงศพ ได้ยินเสียงพระ เห็นแม่ แล้วก็เห็นอาค่ะ
เห็นโลงศพ
ค่ะ
เห็นศพนอนอยู่ในโลงนำบ่
บ่ค่ะ
เห็นแต่โลงซื่อๆ
ค่ะ
บาดนี้อาวผู้ที่เพิ่นให้นั่นเพิ่นเพิ่นยังอยู่บ่น้องแพท
เสียชีวิตแล้วค่ะ
โอ้ เสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
ผีร้องไห้ใส่โลงศพแม่ แม่นั่นก็ตายไปโดนแล้ว
แม่นค่ะ แม่ตายปีที่แล้ว
โอ้ แต่ว่าก็มาฝันย้อนเนาะ โอ้ เว้ามาขนคิงลุกเนาะ บาดนี้ไปจั่งใดต่อน้องแพท
แล้วทีนี้เพิ่นก็ไห้ เพิ่นไห้ไปสักพักหนึ่งเพิ่นเห็นหนูย่างเข้ามาในวัดน่ะค่ะ เพิ่นก็เห็นหนู
ค่ะ
เพิ่นก็ควัก เอามือควักหนูเอิ้นเข้ามากอดค่ะ
กอดหนูพร้อม
แม่น
ค่ะ จั่งใดต่ออีกลูก
แล้วทีนี้หนูสงสารอาค่ะ หนูก็เลยกอดเข่าอาไว้จนกว่าพระสิสวดจบค่ะ
โอ้ มีเสียงพระสวดนำ สังเกตบ่จัก จักรูป
จำบ่ได้ค่ะ
โอ้ แต่ว่าน่ะ
ได้ยินแต่เสียง
ค่ะ ในงานนั้นมีแบบบรรยากาศแบบงานศพเลย
แม่นค่ะ
คนก็หลาย
แม่นค่ะ
ใส่ชุดดำเบิดบ่ลูก
ชุดดำเบิดค่ะ
โอ้ ค่ะ ใส่ชุดดำเบิดเลย
แต่ว่างานศพนั้นอยู่ในวัด
แม่นค่ะ
เพิ่นสิเพิ่นสิเอามาเพิ่นจะเอามาอันเผาจังซี่บ่
อยู่ในวัด แม่นค่ะ
ค่ะ
คนก็มาส่งสการ
บ่ค่ะ เห็นเป็นจัดเป็นงานเลยค่ะ ยังบ่ทันได้เผา
อื
ค่ะ
ม ค่ะ น้องแพทก็ไห้คือกันบ่
หนูไห้บ่โดนค่ะ ไห้แป๊บเดียว
โอ้ ไห้แป๊บเดียว
แต่ว่าอาไห้โดนค่ะ
อืม ค่ะ แต่ว่าอาของหนูไห้แบบโดน
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ เสียเดือน เดือนมิถุนานี่ค่ะ
โอ้ หว่างไวไวนี่เนาะโอ้
ค่ะ
ค่ะ ผู้ที่ว่าน้องแพทซื้อหยิบลอตเตอรี่ซื้อเลขท้ายรถเพิ่นนั่นเนาะ แม่นบ่น้องแพทโอ้
แม่น
ค่ะ บาดนี้จั่งใดต่อลูก
มันเป็นฝันสั้นสั้นค่ะจบแล้วค่ะ
โอ้ จบ จบแล้วส่ำนี้เลย
แม่น
เพิ่นได้เว้าหยังกับหนูบ่ในความฝัน
บ่ค่ะ เพิ่นเอามือควักหนูเอิ้นไปซื่อซื่อค่ะ เพิ่นบ่ได้เว้า
ควักเอิ้นไป
ค่ะ
หนูก็กอดเข่าเพิ่นไว้เลย
กอด กอด กอดเพิ่นก่อนค่ะ แล้วก็จั่งกอดเขา
อ๋อ กอด กอดตัวเพิ่นก่อนแล้วก็ค่อยกอดเข่า
ค่ะ
อายุเพิ่นเท่าใดลูก
เสียตอนสามสิบเอ็ดปีค่ะ
สามสิบเอ็ด ปีเนาะ
แต่ว่าอายุเต็มเพิ่นสามสิบสองแล้วค่ะ
โอ้ สามสิบสอง
ค่ะ
สามเอ็ด สามสอง
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเสียสามสิบเอ็ดปี
อ๋อ ค่ะค่ะ อายุอายุอานั่นสามสิบเอ็ด ปีตอนที่เสียชีวิตเนาะลูกเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ หนูเด้หนูจักปีลูก
สิบหกย่างสิบเจ็ดค่ะ
สิบหก ปีย่าง สิบเจ็ด ปีเนาะ
ค่ะ
ในความฝันนี่ฝันว่ากอดสิตีตัวเลขเป็นตัวใดน้อเนาะ กอดกะเก้าอายุน้องแพทนี่ สิบหก เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งเจ็ด ไปจั่งซั้นบ่เนาะ แต่ว่าก็บ่รู้คือกันล่ะเนาะก็ให้
ค่ะ
เอฟ ซี แปลช่วยเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็แปลบ่ค่อยเป็นเนาะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นอายุอาเพิ่นแล้วก็อายุน้องแพทเนาะ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะเพิ่นก็แปลบ่เป็น
แต่ว่าเห็นโลงศพนำนี่สิบ่สี่ศูนย์ซะบ่ มักบ่ลูกสี่ศูนย์
มักค่ะ
โอ้ค่ะกัน
ลูกมักสี่ศูนย์นำแม่นบ่
อืมค่ะน้องแพทเพิ่นมักสี่ศูนย์นำเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าในความฝันนั้นมีพระนำเดะแปดสี่ศูนย์ก็เป็นไปได้เดะให้ท่านผู้ชมตัดเลนเอาเนาะ
ค่ะ
แปดสี่ศูนย์หรือว่าแปลตีเป็นตัวใดก็อย่าลืมแบ่งปันใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็ตีบ่ค่อยเก่งแต่ว่าฝันเกี่ยวแก่กับงานศพนี่ล่ะเขาว่าคันฝันแบบนี้สิโชคดีเด้อเนาะโชคดีเด้คันฝันแบบเห็นโลงศพจั่งซี้
พ่อแม่โบราณเพิ่นก็ฝันดีเนาะ
ค่ะฝันร้ายกลายเป็นดีจั่งซี้เนาะบาดนี้อายุแม่แม่ของแม่อาน้องแพทนี่เพิ่นเสียชีวิตตอนจักปีหนูรู้บ่ลูก
ห้าสิบเก้าปีค่ะ
ห้าสิบเก้าปีเนาะอายุผู้ที่อยู่ในโลงศพน่ะเนาะแต่ว่าบ่เห็นดอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าในความฝันนั่นว่าผู้นั้นตายเนาะ
ค่ะ
นอนอยู่ในโลงห้าสิบเก้าปีเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
อายุยายเนาะหนูมีตัวเลขอิหยังสิเพิ่มเติมบ่ลูกมักตัวใดเพิ่มเติมบ่
มัก
ในตัวเลขบรรดาทั้งหมดที่เขียนมานี่หนูมักตัวใดแฮง
สามเอ็ดค่ะ
โอ้มักอายุอาเนาะมักสามหนึ่งเนาะแฮงเนาะ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นได้กอดเนาะได้กอดอา
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของน้องแพทมีหยังเพิ่มเติมบ่ลูก
บ่มีแล้วค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแนวทางความฝันที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับฟังรับชมรับฟังเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้องแพทเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดค่ะแปดสี่ศูนย์นี่เป็นเลขตีจากความฝันเนาะค่ะเนาะห้าสิบเก้าปีนี่เป็นอายุของย่าเพิ่นหรือว่ายายเพิ่นที่ ในความฝันเพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะนอนอยู่ในโลงค่ะ อาเพิ่นนั่นก็เสียชีวิตแล้วคือกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุ สามสิบเอ็ด ปีฮ้องไห้ค่ะ ยืนฮ้องไห้กอดน้องแพทอยู่ค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าอาที่เสียชีวิตไปแล้วมาไห้อยู่งานศพของแม่อาเนาะท่านผู้ชมเนาะกะตัวเลขก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ล่ะค่ะเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าทันพึ่งไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าปอมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะ หนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมีติดบ้านติดเรือนไว้ดีคักค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกันค่ะไปค่ะ นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสีมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นมาอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างศาลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง
ค่ะ
พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ